เหมือนต้นนี้ตัดแต่งไปแล้วนะคะทุกท่านเนี่ยตรงนี้ก็คือตัดไปแล้วต้นนี้ เดี๋ยวป้าจะตัดต้นนี้เนาะ เห็นไหมเนี่ย <laughs> ดูมันสิ นี่ อันนี้ก็คือมันยังไม่เกิดยอดป้าก็ตัดลงไปให้มัน ต่ำๆหน่อยเนาะมันแตกกออยู่ข้างล่าง เดี๋ยวสูงเกินไปมันจะ สูงขึ้นไปเรื่อยมัน เอาให้ ต่ำไว้ก่อน เดี๋ยวแตกกอใหม่มันก็จะยาวเพิ่มขึ้นมาอยู่แล้วนะคะ เนี่ยที่ยังไม่แตกป้าตัดหมดเลย ที่ยังไม่แตกยอดตัดหมดเลยแล้วมันก็จะไม่เท่ากันนะ อันนี้มันเกิดมาแล้วนะคะเนี่ย เสียดายป้าก็จะเอาไว้ เห็นไหมคะแตกตั้งหลายยอดเนี่ยแล้วก็พร้อมที่จะออกดอกอยู่แล้วเนี่ย มีตั้งเยอะยอดมีเยอะเท่าไหร่ดอกก็จะดกเท่านั้นนะคะ อันนี้คือตัดไม่ทันนะคะมัน แตกยอดก่อนไม่เป็นไรมันก็จะสูง มันกำลังจะแตกยอด อันนี้ก็กำลังจะแตกแล้วตัดไม่ทันนะคะ ก็ไม่เป็นไรอุ๊ย จะได้จังเลย ตัดดอกเลยนะคะเนี่ยตัดดอก นี้ก็ ยอดเกิดแล้วก็ตัดเลยไม่เป็นไร อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เมื่อมันแตกยอดแล้วสูงก็ไม่เป็นไรก็จำเป็นต้องให้สูงก่อนนะจะได้ดอกนะคะ เสียดายยอดแล้วก็เสียดายดอกเพราะว่าเมื่อเกิดยอดออกมาแตกยอดออกมาดอกก็จะตามมานะคะ ยอดเยอะเท่าไหร่ดอกก็จะดกเท่านั้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการ แต่ง ตัดกิ่งกุหลาบ กระถางนี้นะคะ ก็ต้องเอาอันนี้มาใส่นะ เอาถังมาใส่ วันนี้ป้าไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยต้องระวังหน่อย มีหนามนะ กุหลาบมันมีหนามนะคะ เสร็จแล้วนะคะกระถางนั้น แล้วก็ป้ากำลังจะไปตัดแต่งกระถางเล็กอยู่ตรงนี้อีกนะคะ นี่ อันนี้ก็เหมือนกันแต่งไม่ทันมันกำลังจะแตกยอดแต่ป้าต้องไปดูก่อนนะคะว่า มันจะตัดได้ไหมถ้ามันกำลังแตกยอดเยอะๆก็ไม่ต้องตัดนะคะ อันนี้กุหลาบเวียงพิงนะคะ สำหรับกระถางนี้แม่ค้าบอกว่ากุหลาบเวียงพิงอันนี้ ตัดแต่งยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วมีแต่จะรอให้ ตัดแต่งกิ่งเรียบร้อยรอให้ยอดเกิดมาใหม่แล้วก็ดอกจะเกิดมาดอกจะมีคิมเดียวนะคะ คือดอกจะมีชั้นเดียวแต่ว่าเขาบอกว่าหอมมากแม่ค้าบอกว่าหอมมากกุหลาบเวียงพิงนะคะ สีขาวเดี๋ยวรอดูโอ้โห แต่สำหรับกุหลาบ พวงอะไรสักอย่างนี้ คงไม่ทันแล้วค่ะทุกท่าน แต่ไม่เป็นไรมันไม่สูงมากอุ้ยกำลังออกแตก ยอดหมดเลยนะคะเพราะว่าดอกร่วงหมดแล้วป้ามาแต่งไม่ทันนะคะ ดอกเก่าร่วงหมดแล้วแต่งไม่ทันนะคะนี้ แต่ว่า ยอดออกแตกออกเยอะมากเลยทุกท่านไม่ต้องแต่งแล้วเพราะว่ายอดกำลังแตกนะคะและมันก็ไม่ได้สูงเกินไปนะคะ รอให้ รอบนี้ ดอกวายก่อนค่อยแต่งนะคะค่อยแต่งจริงยิ่งตัดเท่าไหร่ ก็จะได้ยอดเยอะแล้วก็จะได้ดอกเยอะนะคะแสดงว่าโอเคอันนี้ไม่ต้องแต่งอีกแล้วนะคะ อันนี้ที่แต่งเสร็จแล้วค่ะทุกท่าน เนี่ย กำลังแตกยอดแล้วก็มีดอกนะคะอู้ดอกเยอะมากเลย เดี๋ยวป้าจะต้องเอา ปุ๋ยนะคะปุ๋ยเร่งดอก เร่งดอกเร่งสีดอกดกดอกโตแล้วก็สีสวยมาใส่โอเคเดี๋ยวไปเอาปุ๋ยก่อนเนอะ นี่นะคะมีปุ๋ยเร่งดอกนะคะ เดี๋ยวป้าไปเอาปุ๋ยก่อน